สวัสดีครับ วันนี้มาทานอาหารเย็นที่พลาซ่าแอทธินีนะครับ มาดูว่ามีอะไรทานกันบ้าง อันนี้อะไรคะ ว้าว
แซลมอนค่ะแซลมอน
แซลมอนนะครับนี่
อ่า smoked แซลมอนนะคะ แล้วก็มีพวกแฮมทั้งหลายแหล่นะคะ เป็น cold cut นะคะ
นี่ทานกับยังไงคะ
ทานกับเมลอนค่ะ
นี่นะฮะอ่า
ทานกับเมลอนนะคะ อันนี้เป็น Parma ham ค่ะ Parma ham
Parma ham ทานกับอะไรครับ
อ่า Parma ham ก็ทานกับเมลอนค่ะ เป็นเมนู
เนี่ยนะฮะ
อ่าใช่แล้วใช่แล้ว
อันนี้จะเป็นแบบ appetizer ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่นะ appetizer
มีชีสนะคะมีชีสทานกับแครกเกอร์กับผลไม้อบแห้ง
ชีส นี่ฮะชีส มันควรจะทานยังไงครับเป็น appetizer เหรอ
ใช่ ก็ทานเล่นๆ ก็บางคนก็ทานก่อน บางคนก็ทานหลังอิ่มแล้วก็ทานชีสกับอันนี้เป็นของหวาน
ว้าว
ทานเล่นก็ได้
เอามาดูอันนี้อะไรเอ่ย
ไอศครีมค่ะ
นี่ของหวาน อันนี้ยำเนื้อ นี่แบบคงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับนี่
อ่า อาหารไทยค่ะ อาหารไทย มาสั่งบาร์บีคิวกันดีกว่า
อ่า ดูครับ อันนี้อะไรบ้างเอ่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเดาเลยซีซ่าสลัด
ปลา ฟัวกราค่ะ แล้วก็อันนี้ฟัวกับ lamb
อันนี้คือไงฮะ ไหนคุณลุงนี่มาอธิบาย
สั่งเอ่อฟัวฟัวกราอย่างเดียว อันนี้ฟัวกรากับ lamb ค่ะ
เขาจะไปส่งให้
อ่าใช่แล้วอาชิปคุณจะเอาอะไร
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนมี
อันนี้อะไร
มีแซลมอนอันนี้ได้เลยไม่ต้องรอ
ครับ
มีแซลมอนมี lamb leg อันนี้ก็จะเป็นแกะเหมือนกัน
โอ้แกะ
อันนี้ซี่โครงแกะเออก็สองก็ได้ค่ะ
จริงๆผมไม่ค่อยคุ้นกับแกะเลยนะฮะ แต่เดี๋ยวขอไปแจมแล้วกันนี่ปลา ปลาแซลมอนอบ อันนี้น่าสนใจนะ แล้วเป็นเป็นสเต็กเป็นอะไรมีไหม
สั่งได้เลยค่ะ
เป็นเนื้อ
มีมีสั่งได้
ขอเป็นเนื้อได้ไหมครับเชฟ
อ่าให้ให้ชิม
ขายแกอบนะครับ
ผมอยากได้เป็นเนื้อสเต็กอะไรเงี้ย
เป็น grill ค่ะค่ะ
อ่าครับเนี่ยฮะ
เอาไม่เยี่ยมหรือเปล่าดังครับ
เอาเกือบสุกครับ
จะลอยไม่เยี่ยมเดียว
อ่า มาดูทางนี้ต่อ
อันนี้เป็นซุปค่ะ ต้มยำไก่ ซุปผักขม แล้วก็มีอาหารฝั่งนี้จะเป็นอาหารฝรั่งมีข้าวอบสเปนปาเอย่าอ่าน่าสนใจปาเอย่าเป็ดอบซอส
อันนี้อันนี้คือยังไง
ราสเบอร์รี่
ที่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้ที่ไปสั่งเนื้อนั่นคือยังไงฮะ คือ
อันนั้นเป็น grill
ไม่คือเป็นเป็นเป็น main เหรอ เป็น main course เหรอ
เป็น main อันนี้ก็เป็น main เหมือนกัน
แล้วก็ก็คือทานนั้นเสร็จก็มาอืม
ก็แล้วแต่ว่าอยากทานอะไรอ่าใช่
มีวิธีการเหมือนกัน
ค่ะ
มันบดอ่านี่ไปทางนี้
จริงๆที่
อันนี้อะไร อันนี้ทางนี้
จริงๆที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่จะเป็นซีฟู้ด
โอ้ซีฟู้ดครับว้าว
อันนี้ import นิวซีแลนด์แล้วก็เป็น ขาเอ่อขาปูอลาสก้า
ก็ทานอะไรครับ ทานยังไงกับปูรัสกัน
ก็นี่ไงจะทานแบบว่าเป็นไทยก็ได้เออน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทยเขาก็มีหรือจะทานแบบฝรั่งก็มี
ก็หยิบไป อืม
นะคะแล้วอันนี้ก็เป็นแบบ main course อาหารไทยผัดกะเพรา แซลมอน
เอ่อกะเพรานี่ก็
เอ่อแกงเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ย
กะเพรานี้เป็นเพื่อนเก่าอยู่แล้วครับนะไม่ต้อง ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องทานนะวันนี้
ผัด ผัดเองก็ได้
อันนี้เป็นสลัดของทานเล่นนะคะมี
นี่
beef carpaccio เอ่อ
ก็ต่างกันอันนี้เป็นซีซ่า
อันนี้เป็นคูสคูใช่อันนั้นอันนั้นเป็นซีซ่าสลัด
โอ้นี่อะไรเอ่ย
เอ่อน้ำมันมะกอกไงคะเมื่อกี้ที่ถือใส่ถ้วยไปเนี่ยมาจากเหยือกนี้นะอันนี้เป็น
อืม
chickpea chickpea salad
อันนี้แปลกดี
อ่ามีสลัดเนื้อปูกับแตงโมอ่า
เพราะสลัดเนื้อปูว้าว
อันนี้โซบะสลัด นะคะก็มีสลัดหลายรูปแบบ
นี่ญี่ปุ่นเลย
อ่าซาชิมิก็มี
อ่า นี่เมนูญี่ปุ่นนะครับ ไม่ต้องพูดถึง
อ่าคุณจะทานอะไรคุณก็เลือกอ่ะ
นะฮะ
มีคาเวียร์
อ๋อ นี่คาเวียร์
คาเวียร์
คาเวียร์ไข่กบ
ทาน อ่าทานกับอันนี้ ทานกับแครกเกอร์นะคะคาเวียร์หวาน
ทางนี้ก็เป็น
ของหวาน
ของหวานครับอ่า
นะคะอยากช็อกโกแลตฟองดู
เต็มที่ อ่า อันนี้เมนจบไปก่อนแล้วเดี๋ยวของหวานค่อยว่ากันฮะ